หลายคนก็จับตานะครับความสัมพันธ์ของคุณแน็กชาลีกับกามินนะครับว่ามันยังไงกันซึ่งฝ่ายชายเนี่ยก็ออกมาสารภาพนะครับว่าไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วทีนี้ก็มาดูนะครับว่าตกลงจะยังไงกันเพราะว่าคุณกามินเนี่ยกลับไปที่เกาหลีและยังไม่มีแผนว่าจะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ซึ่ง FC นะครับที่เชียร์คู่นี้กันเนี่ยก็ ออกมานะ ว่าเฮ้ย เรื่องราวแบบนี้มันแปลกๆแล้วมันยังไงกัน ก็ต้องมาดูนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางคุณแน็กกับคุณกามินเนี่ยจะปรับความเข้าใจกันจะกลับมาคุยกันจะกลับมามีโมเมนต์น่ารักน่ารักอีก หรือไม่อย่างไร เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการ ทัวร์ลงไปไปมาๆนะ <laughs> สำหรับทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะครับก็ ต้องดู ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนต้องมาดูนะครับว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป ก็เดี๋ยวรออัปเดตละกันจาก ทั้งทางคุณแน็กนะแล้วก็ทางคุณกามิน